นี้นะครับ เอฟ เอ็ม The Shock Ready แรงตาจะมาเล่าเรื่องผีตาย
ผีใต้อะนะแบบคนผีใต้ภาคใต้นะ
ผีได้
ใครมีเรื่องไหมใครมี
พี่นั้นเอ่อไปเจอ ผู้หญิง
เออ
ผู้หญิง
อยู่อยู่กันหลายๆคนเลยก็มีทะเลผู้หญิงเนี่ยประมาณสิบกว่าคน
สิบกว่าคน
ก็ไปนอนเล่นที่แถวทะเลริมทะเลไปนอนอาบแดดทีนี้
เดินไปเลยเดิน
เดินไป
เดินแล้วเดินแล้ว
ก็เดินเล่นเดินเล่นริมทะเลเป๊ะพี่บ่าวนี่ตื่นตื่นตื่นเย็นเพราะพี่บ่าวเมา
เอ้า
เมา
กลัวเลยกลัวเลยกลัวเลย
กลัวเลยกลัวกูเมาเลย
กลัวกลัวโบเบ
เออโบเบ้
เออ
พี่บ่าวตื่นเย็นหิวก็อยากจะเดินไปหาอะไรกินบ้านพี่บ่าวนี่อยู่ริมทะเล
อ่า
ก็ต้องเดินผ่านผู้หญิงสิบคนทีนี้พอเดินผ่านพี่บ่าวก็มองไป
เออ
บางคนก็อุ่น
อืม
บางคนก็ขนเยอะ บางคนก็ผีเสื้อปีกกระพือปีก บางคนก็ดำบางคนก็ขาว
ผี
โทษทีพี่บ่าวเข้าใจผิด